สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมเก๋เมอร์รี่คิง จะมานำเสนอเทคนิค การเกี่ยวจิ้งจกยาง นะครับ เพื่อนๆบางทีอาจจะสงสัย ว่าเนี่ยจิ้งจกยางเนี่ย ตัวมันยาวๆอย่างนี้นะนะครับ เห็นนะครับ จกยาง ตัวยาวๆอย่างนี้ เวลาเกี่ยวเบ็ดไปแล้วปลาจะกัดโดนไหมกัดติดไหม บอกได้เลยครับบางทีโอกาสติดมีน้อยมาก เนื่องจากว่าเบ็ดเท็กซัสที่เรา ใช้ทั่วไปอ่ะ มันจะอยู่แค่ประมาณกลางลำตัวของ จิ้งจกยางเท่านั้นเอง โอกาสที่ปลากัดและจะไม่โดนเบ็ดเนี่ยมีสูงค่อนข้างสูง วันนี้ผมจะมานำเสนอเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ สำหรับการเกี่ยวจิ้งจกยาง โดยการใช้เบ็ดสองตัว คือง่ายๆเลยเบ็ดสองตัวสำหรับผมที่ใช้ ก็คือ เบ็ดเท็กซัสทั่วไปนะครับ ลักษณะเบ็ดเท็กซัสทั่วไปคือก้านยาวแบบนี้ นะครับจะยาวขึ้นมาหน่อย เห็นนะครับ เบ็ดตัวที่สองครับ ก็คือเบ็ดตกปลาก้านยาวทั่วไป ลักษณะนี้ครับ นะครับ โอเคนะครับ วิธีเกี่ยวก็เกี่ยวเหมือนเบ็ดเท็กซัสทั่วไป โดยการเกี่ยวเราก็เริ่มมาเจาะมัน แล้วเกี่ยวลงไป เกี่ยวลงไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ลักษณะออกมาแบบนี้ ได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับ ได้ลักษณะอย่างนี้แล้ว อย่าเพิ่งแทงมันลงไปนะครับที่ตัวมัน เอาเบ็ดตัวที่สองเลยครับนี่นะครับ เบ็ดตัวที่สอง คล้องลงไปเลยนะครับเพราะว่าเบ็ดจะมีตัวอย่างนี้ก็คือเกี่ยวลงไป ที่ตัวเบ็ดเท็กซัสอีกตัวหนึ่ง ลักษณะจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นนะครับ โอเคครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้ คราวนี้ทำไง เราก็เบ็ดเท็กซัสเนี่ย mark ตำแหน่งแทงลงไปก่อน ที่ตัวเหยื่อของเรา เราต้องการให้มันโผล่ออกมา เจาะไป นี่เราแทงแล้ว แทงออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับถ้าเป็นลักษณะเบ็ดเท็กซัสทั่วไป เบ็ดจะอยู่ตรงกลางเหยื่อแบบนี้ โอกาสที่ปลามันอ่ะ จะกัดเข้าทางหางเนี่ย มันมีมากกว่า มากกว่า เพราะมันจะไม่ไม่โดนตัวเบ็ดมีมากกว่าที่จะมากัดลำตัว มันจะไม่โดนเบ็ด คราวนี้เราทำไงพอเราได้เบ็ดตัวที่สองมาแล้วนะครับ เหมือนกันเลยครับง่ายๆเลยครับ เบ็ดตัวที่สองมาไว้ตรงนี้ เราเจาะลงไป เจาะลงไปที่กลางตำแหน่งมัน ตรงหางนะครับตรงโคนหางพอดีเลย นะครับ เดี๋ยวนะ เราต้องเจาะตำแหน่งพอดีตรงโคนหางพอดี ให้ลักษณะเหยื่ออยู่ใน action ตรงนะครับ นะครับเรา mark ตำแหน่งผิดไปหน่อย เจาะเข้าไปแล้ว นี่ครับ ลักษณะจะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับ แล้วเราก็ซ่อนโคมเบ็ดเข้าไปตรงเนื้อ ยางนิดนึง นิดนึง เท่านี้เองครับ ง่ายๆครับ สำหรับเกี่ยวจิ้งจกยาง แล้วโอกาสที่ปลามันจะกัดตรงนี้ และติดเบ็ดเลยก็มีเพิ่มขึ้นอีกครับ กับตรงกลางก็ได้ครับ ผมลองใช้แล้วไม่หลุดแน่นอน เพราะว่า อันนี้ไม่รู้นะ เป็นเทคนิคส่วนตัวของผม แต่ผมจะก็คือเอานำมาเสนอกันแล้วกัน อาจจะเป็นสาระดีๆก็ได้ ให้ใครใครลองทำตามดู ให้เพื่อนๆลองทำตามดูแล้วกัน นะ ว่าเป็นเทคนิค ง่ายนิดนึง ที่เกี่ยวจิ้งจกยาง สำหรับตกปลาช่อน นะครับ พวกนี้ได้หมด โอเคครับ สวัสดีครับ